ใช้วิธีการปลูกแบบโบราณโบราณนะครับ ก็คือใช้ตัว เอ-เฟรม รอกสาวนะครับ เอ-เฟรม มันเป็นยังไงก็จะเป็นลักษณะนี้ ตัวกรอบสีดำนี่นะครับ ที่เรียกว่า เอ-เฟรม นะครับ เพราะว่าเมื่อมองจากด้านข้างเนี่ย เขาจะมีลักษณะคล้ายตัว A นะครับ สวัสดีครับ สวนคุณต้นครับเรื่องต้นไม้เราเชี่ยวชาญครับ เพจ Facebook นะครับ ไม้ขุดล้อมบ้านชะอมแก่งคอยสระบุรี อีกหนึ่งเพจ Facebook นะครับ ไม้ล้อมไม้มงคล ไม้ขุดล้อมครับ กับหนึ่งช่องทาง YouTube นะครับเกษตรหรรษาฟาร์ม ครับ วันนี้ส่งปลูกมั่งมี4ต้นนะครับ แต่งานที่ท้าทายก็คือ ไปด้วยกำลังคนนะครับ ก็คือ ไม้น้ำหนักมาสัก น่าจะเกือบ 800-900 โลนะครับ ก็ใช้กำลังคนในการปลูกตั้ง เป็นวิธีการปลูกไม้แบบดั้งเดิมนะครับ ที่อาจจะไม่ค่อยได้เห็นกันเพราะเดี๋ยวนี้เรามีรถเฮียบ แต่รอบนี้รถเฮียบเข้าไม่ได้นะครับจำเป็นต้องใช้มีรอกใช้มี เอ-เฟรม ใช้ ก็จะเป็นวิธีการตั้งไม้ล้อมแบบโบราณนะครับ อาจจะไม่ค่อยได้เห็นกันละ วิธีนี้เป็นวิธีโบราณที่เขาใช้กันประมาณกว่า 20 ปีแล้วก่อนจะมีรถเฮียบเดี๋ยวนี้มีรถเฮียบปลูกก็ไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเกิดรถเฮียบเข้าไม่ถึง ก็จำเป็นต้องใช้กำลังคนนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันเชิญครับ ครับต้นนะครับเรื่องต้นไม้เราเชี่ยวชาญครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งงานที่มีความท้าทายความลำบากค่อนข้างสูงนะครับเรียกว่าความท้าทายดีกว่า เพราะว่าตัว ด้วยสภาพพื้นที่รถเครนรถเฮียบนะครับมันเข้าไม่ได้ จำเป็นต้องใช้ปลูกด้วยกำลังคนนะครับ ก็จะใช้วิธีการปลูกแบบโบราณโบราณนะครับ ก็คือใช้ตัว เอ-เฟรม รอกสาวนะครับ วิธีการก็คือเอารถส่ง วางบนรถเข็นนะครับแล้วก็ใช้รถเข็นคนลากนะครับค่อยๆลำเลียงเข้านะครับพอถึงจุดปลูกก็ตั้ง เอ-เฟรม นะครับ ก็ใช้คนสาวรอกสาว อันนี้เราปลูกไปเรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวจะมีคลิปให้ชมวิธีการปลูกเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวจะเพลย์ภาพไปดูนะครับ เอ-เฟรม มันเป็นยังไงก็จะเป็นลักษณะนี้ ตัวกรอบสีดำนี่นะครับ ที่เรียกว่า เอ-เฟรม นะครับ เพราะว่าเมื่อมองจากด้านข้างเนี่ย เขาจะมีลักษณะคล้ายตัว A ก็เลยเรียกว่า เอ-เฟรม นะครับ เป็น เอ-เฟรม ที่ประกอบขึ้นมานะครับ สำหรับ ปลูกไม้แบบ ด้วยกำลังคนนะครับ อันนี้ก็จะ ใช้เป็น เอ-เฟรม ลักษณะ หลักๆเขาใช้กำลังคนนะครับ รอกสาวแล้วก็ ค่อยๆทำงานด้วยความระมัดระวังพอวางแล้วก็ เข้าที่ก็เดี๋ยวตีค้ำยันนะครับ อันนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวไปดูวิธีการกัน ทำชั่วคราวก่อน อย่างที่บอกนะครับ มันขนาดไปด้วยตึกนะครับรถเฮียบเข้าส่งปลูกไม่ได้ ก็เลยต้องใช้ กำลังคนนะครับในการเข้าปลูก ดังนั้นประเมินหน้างานนะครับ ทางทีมงานเนี่ยก็จะประเมินแล้วว่าต้องใช้กำลังคนยังไง ใช้เครื่องมือยังไง ใช้รถเข็นมีอุปสรรคยังไง แล้วก็มาปรึกษากันว่าจะให้คำปรึกษาว่าเราจะมีวิธีการปลูก ในแต่ละพื้นที่ ปลูกยังไงนะครับ อย่างที่บอกนะครับทางสวนยินดีดูหน้างานและประเมินหน้างานให้ฟรีนะครับไม่คิดค่าใช้จ่าย ลองโทรมาปรึกษากันได้นะครับทางสวนคุณต้นนะครับ เรื่องต้นไม้เราเชี่ยวชาญนะครับ แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับเพจ Facebook นะครับ ไม้ขุดล้อม บ้านชะอมแจ่งคอยสระบุรีนะครับ อีกหนึ่งเพจ Facebook ไม้ล้อมไม้มงคลไม้ขุดล้อม ช่อง YouTube นะครับเกษตรหรรษาฟาร์มนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ ถ้าถูกใจคลิปวิดีโอนะครับ ดูแล้วมีประโยชน์ ก็สามารถกดไลค์กด subscribe กดแชร์กันได้เลย ทางสวนก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับ แล้วก็ สุดท้ายต้องฝากไว้ด้วยนะครับสวนต้นคุณต้นนะครับ เรื่องต้นไม้เราเชี่ยวชาญขอบคุณครับ